ไปทานข้าวกับคุณแม่ แล้วเขาก็ถามขึ้นมาว่านี่ได้ไปชุมนุมหรือเปล่า ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขารู้ บางครั้งพ่อก็จะพูดไปเลยเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเรารักเขาอะเราจะไม่ไป เราก็เลยพูดให้เขาเข้าใจว่าเพราะว่าเรารักเขาไงเราเลยไป สำหรับเขาเขาไม่ได้โกรธเขานะ เข้าใจมากกว่า ถ้าคนทุกๆคนต้องการสังคมประชาธิปไตยจริงๆอะอย่างน้อยที่สุดอะต้องให้เกิดการสื่อสารขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะเข้าใจในความไม่เข้าใจของเขา สวัสดีค่ะ ชื่อพาวนะคะ เป็นยูทูบเบอร์อยู่นะคะ ตอนนี้ร้องเพลง cover ตัว P ค่ะ tuayp ค่ะ ม็อบครั้งแรกที่ไปคือตั้งแต่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปของ ปลดแอกมาเรื่อยๆ ที่จัดติดต่อกันเป็นแฟลชม็อบ แต่ครั้งแรกไม่ได้บอกที่บ้านค่ะ เหมือนคุณแม่มี Instagram ของเราอยู่แล้วคุณแม่เห็น story มาก็เลยรู้ว่าเราไป แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่พูดอะไร เราก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรดีกว่า พ่อจะเป็นมาตรการแบบไม่สนใจว่าพาวคิดอะไรอยู่ สิ่งที่เขาต้องการคือแค่ไม่ให้พาวออกไป เขาต้องการ safety ของพาว เขาก็จะด่าเลยหรือว่าพูดอะไรทำร้ายจิตใจมากๆหน่อย คำยอดฮิตของพ่อพาวก็คือไม่ต้องมาเรียกเขาเป็นพ่อแล้ว หรือว่าออกไปเป็นหมากให้เขาแบบฆ่าตาย หรือว่าใครขึ้นมาก็แย่เหมือนกัน แล้วจะออกไปทำไม เขาเสียใจแล้วเขาก็ผิดหวังในตัวเราที่เขาไม่สามารถเอาเรากลับมา ได้แล้วแบบเราโดนล้างสมองไปแล้วอะไรแบบนี้ บางครั้งพ่อก็จะพูดไปเลยเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเรารักเขาอะเราจะไม่ไป เราก็เลยพูดให้เขาเข้าใจว่าเพราะว่าเรารักเขาไงเราเลยไป การแก้ปัญหาคือ core คือ essence ของการเป็นมนุษย์ เราใช้ชีวิตทุกๆวันด้วยการที่เราแก้ปัญหา ณ จุดหนึ่งที่สภาพแวดล้อมทำให้คุณรู้สึกว่าออกไปยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นหรอก ยังไงก็ต้องอยู่กับปัญหานี้ไปเรื่อยๆแหละ สำหรับเราเรารู้สึกว่าอันนั้นมันขี้แพ้ไปหน่อยอ่ะ มันง่ายไปหน่อยหรือเปล่า มันขัดกับความเป็นมนุษย์ไปหน่อยหรือเปล่า สำหรับเขาเขาไม่ได้โกรธเขานะ เข้าใจมากกว่า ถ้าคนทุกๆคนต้องการสังคมประชาธิปไตยจริงๆอ่ะ อย่างน้อยที่สุดอ่ะ ต้องเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความสามารถมากพอที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเอง หรือว่าทำความเข้าใจกับคนอื่นๆมากขึ้น เขาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องคิดเหมือนเราก็ได้ แต่อย่างน้อยอ่ะต้องให้เกิดการสื่อสารขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะเข้าใจในความไม่เข้าใจของเขา เพราะว่าถ้าเกิดเราเทคแค่ว่าพ่อเราพูดคำที่แย่ๆมา แล้วเราแบบโอเคเขาเกลียดเรา มันเข้าใจง่าย แต่คุณไม่ได้เข้าใจว่าอะไรทำให้เขาพูดแบบนั้นออกมา มันไม่น่าจะเกิดจากการที่ว่าเขาเป็นพ่อที่เกลียดลูกมั้ง ครอบครัวพาวเขาไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นๆเป็นหรือเปล่า มันคุ้นชินมากกับการมองปัญหาไปที่ตัวปัจเจกบุคคลน่ะ โดยที่ไม่ได้มองไปถึงตัวระบบที่ทำให้ปัจเจกบุคคลนั้นเป็นคนคนนั้นขึ้นมา เราควรจะมีความสามารถมากพอในการเข้าใจสิ่งยากๆพวกนี้ มองระบบว่ามันสร้างคนแทนที่จะเป็นคนคนนี้เกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ ยากนะคะ เพราะเราไม่เคยคุยเรื่องการเมืองที่ไหนกันเลย เราวางให้การเมืองเป็นเรื่องของสภา มันกลายเป็น culture ของเราแล้ว มันกลายเป็นวัฒนธรรมของการเพิกเฉย แน่นอนค่ะ ในส่วนที่เล็กที่สุดและ sensitive ที่สุดของความสัมพันธ์มนุษย์ ซึ่งก็คือครอบครัว มันยากแน่นอนอยู่แล้วในการพูดถึงเรื่อง การเมือง แล้วโดยเฉพาะกับในครอบครัวที่พ่อแม่รู้สึกว่าตัวเองต้องสูงกว่า คุณจะเรียกว่ามีความรักเจือปนอยู่ได้ไหม ใช่ มันคือความรักเจือปนอยู่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีความเข้าใจ ด้วยความเชื่อของคนที่โดนกดทับโดยอำนาจมาเรื่อยๆ เพราะเราก็เชื่อว่าพ่อแม่ก็โดนกดทับโดยอำนาจของพ่อและแม่ตัวเองมาก่อน หรืออะไรที่มันหนักๆกว่านั้นมาก่อน เราไม่มี culture ของการเป็นประชาธิปไตย เราเลี้ยงกันด้วยอำนาจ มันก็ reflect ออกมาเป็นการพูดคุยได้ภายใต้อำนาจ ซึ่งสิ่งที่เด็กๆหลายๆคนกำลังต้องการนะตอนนี้คือเขาไม่ได้สนตัว อำนาจมากเท่าเนื้อหาในการถกเถียงกัน ฉะนั้นตรงนี้เราว่ามันเป็นจุดที่พ่อแม่หลายๆคนอาจจะยังไม่พลิกล็อก และลูกหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความไม่เข้าใจของคุณพ่อคุณแม่ มันก็เลยกลายเป็น generation gap ที่จะเรียกว่าน่ากลัวมากๆ แล้วก็กว้างมากๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าคนไทยยังติดอยู่กับกรอบที่ว่าการถกเถียงการเถียงกันต้องมีข้อสรุป point คือการเจริญเติบโตของประเทศใดๆก็ตามของวัฒนธรรม ศิลปะ การเมือง มันคือการถกเถียงกันไปเรื่อยๆ เพื่อหาข้อเท็จจริงและข้อสรุปที่ดีที่สุดณยุคสมัยนั้นไปเรื่อยๆ มันคือ process อะค่ะ มันไม่ใช่ end goal อะฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เข้าใจนะตรงนี้กันเราไม่สามารถก้าวไปไหนได้เลย อย่างน้อยการถกเถียงกันต้องเกิดขึ้น เพราะเราก็ยังเชื่อว่าในครอบครัวควรจะเป็น unit ที่ง่ายที่สุดในการพูดเรื่องปัญหาปากท้องหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่ต้องเริ่มทำคือถามว่าทำไมเขาคิดแบบนั้น แล้วเมื่อเขาตอบว่าทำไมเขาคิดแบบนั้น ถามเขาไปอีกว่าแล้วทำไมล่ะ คุณถึงคิดว่าคุณคิดแบบนั้น เมื่อคุณยิงคำถามให้เขาถามตัวเองเขาจะหยุดถามคุณ เพราะเขาจะสงสัยตัวเองเหมือนกับที่เราสงสัย สุดท้ายแล้วเมื่อเราชนะ หรือว่าเมื่อเราเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในประเทศนี้คนเดียว เราไม่มีทางอยู่ในประเทศนี้กลุ่มเดียว สิ่งที่เราเองจะต้องทำด้วย ก็คือถามคำถามคนอื่นๆ เพื่อที่จะเข้าใจเขา และเพื่อที่เราเองอาจจะเข้าใจความเชื่อของเรามากขึ้นก็ได้